สวัสดีครับ ผมนายศุภวิชญ์ แป้นอาทิตย์ B6509583 วันนี้นำเสนอเรื่อง การศึกษาประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ ที่มาแนวทางหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาน้ำเสีย คือการสร้างระบบบำบัดน้ำเสีย และการบำบัดสารปนเปื้อนที่เจือปนในเกณฑ์มาตรฐานก่อนเข้าสู่ระบบแหล่งน้ำ ปัจจุบันมีหลายวิธีที่ใช้ในการบำบัดน้ำเสียได้แก่ วิธีทางกายภาพ ทางเคมี และทางชีวภาพ ซึ่งวิธีทางชีวภาพนั้นนับเป็นว่าวิธีที่ยอมรับมากที่สุด ในการกำจัดสารอินทรีย์ ในน้ำเสีย รูปสารละลาย และอนุภาคแขวนลอย โดยใช้จุลินทรีย์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแบคทีเรียที่ย่อยสลายอินทรีย์ในน้ำเสีย โดยปฏิกิริยาชีวเคมีแบบใช้ออกซิเจนและไม่ใช้ออกซิเจน ระบบบำบัดน้ำเสีย แบบไม่ใช้ออกซิเจนนั้นเหมาะสำหรับใช้ย่อยสลายสารประกอบอินทรีย์ทำให้มีกลิ่นที่น่ารังเกียจตะกอนที่เกิดขึ้นมีเสถียรภาพสูง จึงไม่มีการหมุนเวียนตะกอนผลสุดท้ายของปฏิกิริยาจะเกิดก๊าซมีเทน ซึ่งก๊าซนี้จะแยกออกจากระบบอย่างรวดเร็ว และพอสามารถในการละลายน้ำต่ำจึงทำให้น้ำเสียที่ผ่านระบบบำบัดมีความคงตัว ตัวกลางพลาสติกทำหน้าที่เพิ่มพื้นที่สำหรับยึดเกาะสำหรับแบคทีเรียทำให้ไม่ถูกล้างออกจากระบบ และส่งให้ อายุของเซลล์มีอายุมากกว่า 100 วัน แม้จะมีระยะเวลาในการกักเก็บน้ำ ต่ำให้ น้ำที่ไหลออกมาจากระบบบำบัดน้ำเสียนั้น ใสโดยไม่ต้องใช้ถังตกกอน หากแต่เนื่องจากตัวกลางพลาสติกที่จำหน่ายกันอยู่ในปัจจุบันมีค่อนข้างราคาแพง คือประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อลูกบาศก์เมตร จากสภาพการณ์ ที่กล่าวมาผู้วิจัยได้ตระหนักถึง การมีส่วนร่วมในการปรับปรุงคุณภาพน้ำตลอดจนปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ จึงได้นำหลักการทางวิทยาศาสตร์มาผสมผสาน กับทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง การบำบัดน้ำเสียและการพัฒนาปฏิบัติการเรื่องการบำบัดน้ำเสียเพื่อใช้ในวัฒนกรรม และการพัฒนาผลของ การเรียนรู้ด้าน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และยังเป็นการเสริมสร้างให้นักเรียนเกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรวมทั้งเพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ต่อไป วัตถุประสงค์และขอบเขตการวิจัย การวิจัยในครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงการทดลอง โดยนำหลักการทางวิทยาศาสตร์ และทฤษฎีการบำบัดน้ำเสียมาพัฒนาและเป็นบท ปฏิบัติการเพื่อนำไปใช้ในการสอน ซึ่งผู้วิจัยได้ดำเนินการทดสอบได้แบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอน แต่ผมจะยกมาแค่ขั้นตอนเดียวนะครับ 1 คือการศึกษาประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน ระบบบำบัดน้ำเสียโดยไม่ ในการใช้การศึกษาประสิทธิภาพครั้งนี้ แบบไม่ใช้ออกซิเจน ชนิดตัวกลางขวดพลาสติกเหลือใช้ซึ่งติดอยู่ในโรงบำบัด น้ำเสียมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒการเก็บน้ำตัวอย่างน้ำเสียเพื่อนำมาทำการตรวจสอบคุณภาพการกระทำ2จุด จุดที่ 1 คือนำเข้าระบบและจุดที่ 2นำออกระบบ การเก็บตัวอย่างทั้งหมดเก็บด้วยวิธีเก็บแบบจ้วง 3. ตัวแปรการศึกษา ตัวแปรต้นได้แก่ ระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน ชนิดตัวกลางจากขวดพลาสติกเหลือใช้ ตัวแปรตามได้แก่ประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียตามเกณฑ์มาตรฐานน้ำทิ้งจากอาคารกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมปี 2537 ตามค่าพารามิเตอร์ดังนี้ ค่าความเป็นกรดด่าง ค่า BOD ค่า COD ค่าน้ำมันและไขมัน ค่าของแข็งแขวนลอย งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ ของนายเชิดศักดิ์อ่อนระยับ ได้ศึกษารูปแบบและพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียขนาดเล็กสำหรับบ้านพักอาศัยของชุมชนริมน้ำ โดยเปรียบเทียบประสิทธิภาพและสมรรถภาพ การทำงานของถังระบายอากาศที่บรรจุตัวกลางต่างชนิดกัน พบว่า ตัวกลางพลาสติกมีประสิทธิภาพในการบำบัดค่า BOD เท่ากับ 38.59% และขวดยาคูมีประสิทธิภาพในการบำบัด ค่า BOD เท่ากับ 47.25% นางกัญจนา ภูวรรณ ได้ศึกษาประสิทธิภาพของระบบตัวกลางถังเกอะระบายอากาศสำหรับน้ำเสียอาคารสูง โดยการเปรียบเทียบ การบำบัดน้ำเสียของตัวกลางพลาสติกและขวดยาคูพบว่า ระบบที่ใช้ตัวกลางขวดพลาสติกมีประสิทธิภาพในการกำจัดสารอินทรีย์และของแข็งแขวนลอยดีกว่า ระบบที่ใช้ตัวกลางยาคูซึ่งประสิทธิภาพในการบำบัดเท่ากับ 86.6% และ 80.32% และ 62.62% และ 87.62% นิฮุสนาบินนามะ ได้ศึกษาเกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำเสียด้วยจุลินทรีย์แบบยึดต่อตัวกลางชนิดเส้นใยไนลอนโดยระบบเลี้ยงตะกอนพบว่าประสิทธิภาพในการลดค่า BOD COD และของแข็งแขวนลอยของระบบที่มีตัวกลางเชือกไนลอนมีค่าอยู่ระหว่างร้อยละ 76 18 และ 96.9 75.56 ถึง 92.85 และ 64.32 ถึง 95.98 ส่วนระบบที่ไม่มีตัวกลางเชือกไนลอนมีค่าอยู่ระหว่างร้อยละ 68.67 ถึง 94.96 และ 68.11 ถึง 89.757 และ 56.66 ถึง 90.33 ทัศนา หลายสุขสิริ ได้ศึกษาเกี่ยวกับประสิทธิภาพระบบ ASBR โดยใช้ตัวกลางลูกบอลพลาสติกสำหรับบำบัดน้ำเสียโรงนม พบว่าระบบบำบัดมีประสิทธิภาพในการบำบัด COD ร้อยละ 95.8 และระบบ BOD COD ในน้ำทิ้งผ่านการบำบัดแล้วมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.25 รังสีปัตลี่ ได้ศึกษาประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียชนิดไม่เติมอากาศโดยใช้พลาสติกเป็นตัวกลาง พบว่าประสิทธิภาพในการบำบัดค่าความเป็นกรดด่าง COD ของแข็งแขวนลอยไขมันและน้ำมันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด วิธีการวิจัยนะครับ 1. การศึกษาประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน 1 คือการรูปแบบการวิจัย 2. สถานที่ที่ทำการวิจัย 3. ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาวิจัย 4. ตัวอย่างน้ำและการเก็บตัวอย่าง 5. ตัวแปรที่ศึกษา 6. วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลน้ำ 7. วิธีวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำ 8. ขั้นตอนการดำเนินการวิจัย การศึกษาประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนชนิดตัวกลางขวดพลาสติกเหลือใช้ดำเนินการดังนี้ 8.1 เตรียมความพร้อมของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนให้อยู่ในสภาวะคงที่ 2. สูบน้ำจากบ่อรวมน้ำทิ้งของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนำไปกักเก็บในถังหมักแบบใช้ตัวกลางแล้วสูบน้ำที่ผ่านการบำบัดเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียระบบอื่นๆเพื่อทำการบำบัดในขั้นตอนต่อไป การเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อทำการวิเคราะห์คุณภาพจะทำการเก็บหลังจากเตรียมความพร้อมของระบบให้อยู่ในสภาวะคงที่แล้วเก็บตัวอย่างน้ำด้วยวิธีการแบบจ้วงสัปดาห์ละ1ครั้ง นี่คือตารางที่ 1 แสดงคุณภาพและวิธีวิเคราะห์ สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับ 9. การวิเคราะห์ข้อมูล สถิติที่ใช้ในการทดสอบ สมมติฐานได้แก่ สถิติพรรณนาและในการพรรณนาข้อมูลจากค่าพารามิเตอร์ ที่ใช้ในการศึกษาประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน เพื่อเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานน้ำทิ้งจากอาคาร กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม พ.ศ. 2537 รายละเอียดดังตารางที่ 2 นี่นะครับคือตารางที่ 2 ตารางที่ 2 คือ แสดงกฎเกณฑ์มาตรฐานจากอาคารน้ำทิ้งนะครับ สามารถดูได้ตามนี้เลย ผลการวิจัยและการประเมิน การศึกษาประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน การนำเสนอผลวิเคราะห์ ข้อมูลการศึกษาประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน ผู้วิจัยได้นำเสนอโดยใช้ตารางแผนภูมิ และคำอธิบายประกอบท้ายตาราง และแผนภูมิสัญลักษณ์ที่ใช้ในการนำเสนอการวิเคราะห์ข้อมูล ข้างต้นดังต่อไปนี้ n แทนจำนวนตัวอย่าง x แทนค่าเฉลี่ยพารามิเตอร์ max แทนค่าสูงสุดของพารามิเตอร์ mean แทนค่าต่ำสุดของพารามิเตอร์ SD คือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของพารามิเตอร์ ผลการศึกษาประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน ชนิดตัวกลางจากขวดพลาสติกเหลือใช้ แสดงดังตาราง 4-8 และภาพประกอบ 2-6 นี่คือตารางที่ 4 แสดงค่าความเป็นกรดด่าง เฉลี่ยของน้ำ จุดเก็บตัวอย่าง น้ำเสียจุดต่างๆ ของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน ชนิดตัวกลาง จากขวดพลาสติกเหลือใช้ ดูได้ตามตารางเลยนะครับ และนี่คือภาพประกอบที่ 2 แสดงค่าความเป็นกรดด่าง ค่าเฉลี่ยของจากจุดเก็บตัวอย่างน้ำจุดที่ 1 และจุดที่ 2 ของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน สามารถดูได้ตามรูปเลยครับ ส่วนนี้คือตารางที่ 5 แสดงค่า BOD เฉลี่ยของน้ำจากจุดเก็บตัวอย่างน้ำเสียจุดต่างๆ ของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน ชนิดตัวกลาง จากขวดพลาสติกเหลือใช้ สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับ และนี่คือตารางประกอบภาพที่ 3 แสดงค่า BOD เฉลี่ยจากน้ำจากจุดเก็บตัวอย่างน้ำจุดที่ 1 และจุดที่ 2 ของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ สามารถดูได้ตามนี้เลย นี่คือตารางที่ 6 แสดงค่า COD เฉลี่ยของน้ำจากจุดเก็บตัวอย่างน้ำเสียจุดต่างๆ ของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน ชนิด ตัวกลางขวดพลาสติกเหลือใช้ สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับ นี่คือภาพประกอบที่ 4 แสดงค่า COD เฉลี่ยของน้ำจากจุดเก็บตัวอย่างน้ำจุดที่ 1 และจุดที่ 2 ของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ สามารถดูได้ตามนี้เลย 7 ตารางที่ 7 นะครับ แสดงค่าน้ำมันและไขมันเฉลี่ยจากจุดเก็บตัวอย่างน้ำเสียจุดต่างๆของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนชนิดตัวกลางจากขวดพลาสติกเหลือใช้นะครับ สามารถดูได้ตามนี้เลย ภาพประกอบที่ 5 ครับ แสดงค่าน้ำมันและไขมัน เฉลี่ยของน้ำ จากจุดเก็บตัวอย่างน้ำจุดที่ 1 และจุดที่ 2 ของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ สามารถดูได้ตามนี้เลย ตารางที่ 8 แสดงค่าของแข็งเฉลี่ยน้ำจากจุดเก็บตัวอย่างน้ำเสียจุดต่างๆของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจน ชนิดใช้ตัวกลางจากขวดพลาสติกเหลือใช้สามารถดูได้ตามนี้เลย ภาพประกอบที่ 6 แสดงค่าของแข็งแขวนลอยเฉลี่ยของน้ำจากจุดเก็บตัวอย่างน้ำจุดที่ 1 และจุดที่ 2 ของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ สามารถดูได้ตามนี้เลย ตารางที่ 9 แสดงประสิทธิภาพของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนชนิดตัวกลางจากขวดพลาสติกเหลือใช้ นี่นะครับได้ตามนี้เลย จากตารางที่ 9 แสดงว่าประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสีย โดยรวมของระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนชนิดตัวกลางจากขวดพลาสติกเหลือใช้ตามค่าพารามิเตอร์ดังต่อไปนี้ได้แก่ค่าความเป็นกรดด่างค่า BOD ค่า COD ค่าน้ำมันและไขมันและค่าของแข็งแขวนลอยมีร้อยละ 17.44 27.97 15.59 17.47 และ 24.94 และผลการเปรียบเทียบคุณภาพน้ำที่ผ่าน การบำบัดกับเกณฑ์มาตรฐาน น้ำทิ้งจากอาคาร กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม พ.ศ. 2537 ผลปรากฏว่า ค่าความเป็นกรดด่างและค่าน้ำมันและไขมันมีค่าไม่เกินมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ส่วนค่า BOD COD และค่าของแข็งแขวนลอยมีค่า เกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดซึ่งไม่เป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ สรุปนะครับ ค่าความเป็นกรดด่างจากการวิจัย สรุปได้ว่าคุณภาพที่ผ่านระบบบำบัดน้ำเสีย แบบไม่ใช้ออกซิเจนชนิดตัวกลางขวดพลาสติกเหลือใช้ ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ควบคุมระบายน้ำทิ้งอาคารซึ่งไปเป็นตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ ค่า BOD จากการวิจัยพบว่าค่า BOD เฉลี่ยน้ำเสีย สรุปได้ว่าคุณภาพน้ำเสียที่ผ่านระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนชนิดตัวกลางจากขวดพลาสติกเหลือใช้ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ค่า COD จากการวิจัยสรุปได้ว่า ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ค่าน้ำมันและไขมัน สามารถสรุปได้ว่า ผ่านเกณฑ์มาตรฐานครับ และก็ค่าของแข็งแขวนลอย ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเหมือนกันครับ ข้อเสนอแนะนะครับ 1. การนำระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนโดยใช้ตัวกลางจากขวดพลาสติก ไปใช้ควรมีการคำนวณปริมาตรน้ำเข้าระบบบำบัดให้พอมีค่าพอกับปริมาณของขวดพลาสติกทั้งรวมระยะเวลาที่ใช้ในการกักเก็บน้ำเสีย และให้จุลินทรีย์ทำการย่อยสลายสารอินทรีย์น้ำจนเสร็จสิ้นกระบวนการ 2. การนำระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนโดยใช้ขวดตัวกลางจากพลาสติกไปใช้น้ำทิ้งที่ผ่านระบบควรทำการบำบัดต่อเนื่องในระบบต่อไป เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลดปริมาณสารอินทรีย์ที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำเสียให้มากยิ่งขึ้นก่อนปล่อยลงสู่แหล่งสาธารณะ 3. การนำระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนโดยใช้ขวดพลาสติกนำไปใช้ถังหมักที่บรรจุตัวกลางต้องมีพื้นที่เพียงพอสำหรับบรรจุตัวกลางและควรรองรับน้ำทิ้งจากแหล่งกำเนิดต่างๆสัมพันธ์กับระยะเวลาในการกักเก็บน้ำเสีย ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ